เดี๋ยวอีกจักหน่อยผมจะเฮ็ดไอ้นั่นเนาะ เฮ็ดแนวติดคาร์ซีทด้านหลังให้อีหลาครับให้น้องไอริน จักหน่อยจะให้นั่งคาร์ซีทแล้วแหละ
ของน้องไอรินได้อะไรบ้างคะ <laughs> น้องไอรินป๊าป๊ากำลังไปซื้อให้อยู่ ถามน้องว่าเป็นอะไรคะ โอ้ฮ่า สบายดี สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่น่านน้ำสวัสดี
สวัสดีครับ
จะไปไหนกัน
จะไปซื้อของกับไปเดินตลาดกันจ้า
สวัสดีจ้าน้องไอริน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน เอ้า
<laughs> นอนแล้วก็ตื่น ไปครับสวัสดีตอนแรงๆครับผม
สวัสดีจ้าเห็นกล้องหรือยังนี่
วันนี้
แม่บอกให้ยิ้มก็ยิ้มเนาะเห็นกล้อง
พากันไปซื้อ
ว่าน้องเล่นอะไรลูก
ของไว้จะ แต่งกินมื้อแลง
น้ำลาย
มื้ออื่นเช้าแล้วก็ซื้อของใช้ไว้ให้น้องไอรินเนาะ
น้องไอริน พรุ่งนี้น้องไอรินจะเจ็บขาแล้ว
เตรียมตัวฉีดวัคซีนก็เลยสิได้ไปซื้อของใช้ไว้ให้
ไปซื้อของมาไว้
บ่ว่าสิเป็นอิหยังแหน่
เป็นพวกอันเอียงก็เจลเย็นแล้วก็
เจลเย็นบ่
cotton bud น้องไปซื้อ cotton bud มาไว้
จ้ะ ตรงนี้ฉีดวัคซีน
ซื้อครีมซื้อน้ำยามาไว้นะลูกเนาะ
สี่ถึงหกเดือนเนาะวัคซีนเข็มนี่
จ้ะ สี่ถึงหกเดือน
มื้ออื่น
แล้วก็จะได้ฉีดอีกช่วงอีกช่วงหนึ่ง
อ้าย อ้ายบ่ได้พาไปก็น่าจะเป็นป้าเนาะ
ป้า ป้าพาไปพี่น้ำน้ำก็ไปด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
ไปกันสามสี่คน
ใช่
ไปสี่คน มีพี่น้าน้ำมีน้องไอรินไปเป็นเพื่อนไอรินพี่ไม่ได้ฉีดหรอก พี่ไม่ไปนะพี่กลัวคุณหมอวะสัน
ใช่
<laughs> ไปเป็น
ไม่ต้องกลัวเอาน้องไปฉีดคนเดียวไปเป็นกำลังใจพี่น้าน้ำครบแล้ว
ไปเป็นกำลังใจให้น้องไง พี่นาไม่ได้ฉีดแล้ว
ว่าขึ้นปหนึ่งน้าน้ำถึงจะได้ฉีดอีก ปีหน้า
อีกหน้าไม่ได้ฉีดนะ
โอเคไม่ฉีดไม่ฉีดเขาจะฉีดให้ตัวเล็กนี่
อ่าไม่ฉีดไม่ฉีด
ตัวเล็กดื้อเห็นไหมควดหน้าตัวเองอะ
เรื่องหน้ายุ่มหน้าเจ้าของครับมีแต่ห้อยมือเด้อนะห้อยเล็บเจ้าของ
<laughs> ป้าพาซื้ออะไรมาให้
สั่งแนวกันสะดุ้งมาให้แล้ว
เดี๋ยว
นอนตื่นขึ้นจะเอามือขูดหน้าผากเจ้าของเลินเบิดแล้วก็ให้
โอ้ย แล้วก็ให้ โอ้หาก็เห็นเธอเดียวเมื่อเช้านี้อัน แม่กินข้าวอยู่เนาะเลยตื่นแต่ละแท้ก็ตื่นก็บ่ได้แบบบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังซี่เนาะ
อืม
ใช่
แม่มือเปื้อนเลยมือเปื้อนก็บ่สนจับเลย เพราะว่าอันให้ขึ้นแล้วว่า หน้ากำเหมือนไหม
ต้องสะดุ้งตื่น
อันบ่มีบ่มีเสียงเนาะสะดุ้งตื่นแล้วให้แงกมีเสียงเดียวแล้วก็
ให้กั้น
มีนกเปิด
กั้นเลย ก็เลยอุ้มขึ้นมาลูบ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 หลังแล้วก็จึงว่าอัน
มีนกด้วย
ป้ากะกำเนาะ
จ้ะ
ก็เลยค่อยๆหมายออกมาเป็นปากเลย
อารมณ์สวัสดิ์
ไม่ใช่แล้วตอนสายแล้ว
ตอนนี้ตอนเย็นแล้ว
ตอนเย็นแล้ว
สวัสดีตอนเย็นครับ
สวัสดีตอนเย็นครับเอ้ย
โอ้เจ้าทมดินเย็นเฮือน
จ้ะ คักแค่เราวิวบนทุ่งนาตื่นเช้ามาอากาศเย็นๆ
งาน
กินกาแฟยามเช้า
วู้
ไปเดินตลาดกัน
ไปดื่มโกโก้อร่อยดีกว่า
เด้อ
กินโกโก้ปั่นเหรอ
มาตลาดหูแผนนะจะมาเอาโกโก้ปั้น
ผมมีให้กินไหมเนี่ย
ให้กินอยู่ครับ แต่ว่าให้มิมิกินด้วยมิมิไม่ให้กินหมดเพราะว่ากลัวเป็นหวัด
เดี๋ยวจะไม่สบายอากาศยิ่งเปลี่ยนเนี่ย
เอาไป ไป ไปเดินตลาดกันครับ
ตลาดแล้วมีตลาดหลายบ่เนาะเหมือนนี้เนาะ
ป๊าก็จะได้อุ้มตัวเล็ก
หามังจอดใกล้ๆ
เอาไหมเอา
ถ้าผมโตผมก็จะได้กินโกโก้
สะดวก
เอาตอนนี้ก็กินได้เอาไหมเอาเคฟไหมนี่จะสั่งไว้ให้
โอเค เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะ
เคฟเหรอ
ครับเอาไหมครับเดี๋ยวจะสั่งไว้ให้
เคฟ เคฟ
จำได้ไหมอ่ะ โอ้วันนี้น้ำปั่นไม่มานะครับพี่
อืมนี่มีน้ำปั่น
วันนี้ไม่มีน้ำปั่นมีแต่น้ำแข็งใส
ตลาดบ่หลายครับมื้อนี้นี่ตลาดบ่หลาย
วันนี้วันพุธ
ไม่มีแต่น้ำปั่น
ใช่วันนี้มีน้ำปั่นเอาเคฟแทนเนาะ
เคฟ
ไปเดี๋ยวลงไปย่างจะเข้าครับ
โอเค ป้า
คือจะบ่ได้ถือกล้องดอกรอ้บนี้เนาะ
โอ ยเอาน้ำเต้าหู้ด้วยเลยแพง
รอบนี้คือจะบ่ได้ถือกล้องดอกเนาะ
จ้ะ
ค่าคนใหม่น้องหงกะ จะได้จ่ายตลาดได้สะดวกครับ
จ้ะ
เดี๋ยว <laughs> ให้น้องหงกับน้องน่านน้ำลงไปย่างตลาดเนาะครับเพราะว่าข้างล่างควันหลายครับ ก็เลยนั่งถ่าอยู่ทั้งรถน้ำกันสองคน สาวก็นำหาแม่เพิ่น ใช่ สามีไปซื้อของอยู่ลูก อืม แต่สร้างแห้ง เจ็บหน้าผากเจ้าของเล่น แดงนี่คืออยู่เป็นเกล็ดเป็นแผลเลย ดึงผมเจ้าของ อืม เดี๋ยวอีกจักหน่อยผมจะเฮ็ดไอ้นั่นเนาะ เฮ็ดแนวติดคาร์ซีทด้านหลังให้อีหลาครับให้น้องไอริน จักหน่อยจะให้นางคาร์ซีทแล้วแหละ ตอนนี้สั่งไอ้เขาเรียกว่าหยัง ไอโซฟิตบ่ ที่มันเป็นไอ้เหล็กจับขาขาคาร์ซีทเนาะครับสั่งมาจะมาเฮ็ด ไอ้อะแดปใส่เอาเนาะเพราะว่าอยู่รถมันไอ้บ่มีหม่องให้ เกาะไอ้ ไอโซฟิตครับผมเป็นเหล็กที่เอามาเฮ็ดจับคาร์ซีทครับ ก็จะเอามาเฮ็ดไว้แล้วก็จะสั่งคาร์ซีทตัวใหม่ ของเก่าของไอ้น้ำนั่นฟ้าก็ติดบ่ได้นะครับเพราะว่าบ่มีขายึด ถ้าจะให้เอาใส่ตัวเก่าของน่านฟ้ากับน่านน้ำก็ต้องได้ไปติดเข็มขัดหลังครับ ก็เลยสิบ่ใส่ตัวเก่าเนาะสั่งตัวใหม่ หาเงิน YouTube ออกก่อน <laughs> เอาเงิน YouTube รอบนี้ครับสั่งเอามาเฮ็ดให้น้องไอรินเลย ได้ใช้งาน อึ๊บอืม นะ เห็นอีหลานั่งอยู่ข้างหลัง นั่งคาร์ซีทคนเดียวเลย เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับประมาณ ตอนนี้กำลังสั่งขา ไอโซฟิตไปอยู่ แล้วก็เฮ็ดขาจับ ไอโซฟิตยังแล้วแล้วก็จะค่อยจะสั่งคาร์ซีทมาครับ เดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งนำกันนะครับผมว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ จะอะแดปเฮ็ดเอาครับเพราะว่า ต้องได้เจาะรูเหล็กเจาะไอ้ ตัวรถเนาะเจาะแคปหลัง ให้มีรูเนาะ ค่อยจะได้ ถ้าเรานั่งด้านหน้าก็สินั่งบ่ได้ครับผมเพราะว่าไอ้ มันมีไอ้อิหยัง แอร์แบ็กเนาะด้านหน้ามีแอร์แบ็กครับอันตรายเขาจะติดสติกเกอร์ไปข้างรถว่าบ่ให้นั่ง บ่เอาคาร์ซีทมาติดเบาะหน้านะครับอันตราย มีแอร์แบ็กอันตราย ไปเดี๋ยวรอหน้ากับร้านยางตลาดจะเข้าครับผม จะไปยางเอ ซี เจ มอต่อซื้อของใช้น้องไอริน อืมคันเขียวอืมอืม อืมเจอกันที่ ซี เจ มอจ้า อืม นั่นน่ะนั่นน่ะ อืมอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานเลยเร็ว ยิ้มหวานเลย ไอรินจะขับรถปุนปูนปุนปูนนี่ ขับรถปุนปูนเอ้า มองน้ำกล้อง อืมท้ายเห็นเห็นเลย ขับรถเลย ปุนปูน
จ้าเอ๋ <laughs> แม่ไปตลาดมาแล้ว พี่น้าน้ำกับแม่เดินซื้อของเสร็จแล้วก็ขึ้นรถป๊าป๊าลงไป ซื้อของให้น้องไอดีน อ๋อป๊าป๊าลงคนเดียวเรารออยู่ในรถ จะเอะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาอะไรคะเป็นอะไร บ่เอาบ่เอา เอารอป๊าป๊าแป๊บนึงป๊าป๊าไปซื้อของ ป๊าป๊าไปซื้อของไอรินก็อยู่กับมามีอยู่กับพี่น้าน้ำ จ้าหยอกพี่อ่ะพี่บางนี่พี่บางนี่พี่บางนี่ พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่น้าน้ำจ้า สิลูก แต่พี่น้าน้ำก็อยู่ข้างหลังด้วย เออพี่จ๋า อืมพี่น้าน้ำไปเดินตลาดได้อะไรบ้างครับ
ซูชิ
เหรอครับอะไรอีกนะ เคฟ
เคก
แล้วก็ อะไรปลาตั้งโก ปลาตั้งโก
ปลาตั้งโก
แล้วก็อะไรอีกนะ มาล่าใช่เปล่า
มาล่า
เผ็ดๆเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าของน้องไอรินได้อะไรบ้างคะ <laughs> น้องไอรินป๊าป๊ากำลังไปซื้อให้อยู่ ถามน้องว่าเป็นอะไรคะ โอ้ฮ่า <laughs> สงสัยน้องจะง่วง ใช่ไหมคะ โอ้ง่วงแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ากำลังมา ง่วงแล้วค่ะ โอ้ย น้องหิวใช่ไหม น้องหิวน้องกินนมอ่ะกินนมกินนมโอ้น้องหิวน้องกินนมก่อนนะพี่ เอา อ่ะกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวเพิ่งลุกขึ้นมา นี่ได้พิมพ์มาแล้ว
ของใช้น้องไอรินไงเจลติดรถไข้
ของใช้ให้น้อง
เจลติดรถไข้ครับนะเปิดเปิดอันนี้กัน
น้องร้องไห้ไม่เอาอะไรเลยเอานมอย่างเดียวเอ้า
เอากินนมแล้วป่ะ
เว้ยเห็นปลาปลามาลุกขึ้น
ซื้อของเรียบร้อยครับผม
ลุกขึ้นมาเบิ่งก่อน
ไปกลับไปร้านกัน
เอา เอาเอาอีกไหม
กลับไปขายของ
เอาไหมมาเอาเลย
เนาะได้ยินเสียงพ่อกับบ่กินนมเลยแบบนี้
อายมาอายมาให้ให้พี่ขอกินด้วยสิ
กินยังกินนม พี่กินได้ไหม
<laughs>
พี่นานากินไหม
พี่อยากกินนมนะหงนะ
อื ม
เงี้ย
นี่เขินมันเขิน
เงี้ย
น้องง่วงอีกแล้ว
เอาง่วงไป
ไปกลับบ้านกันเถอะครับ
กลับบ้านกันครับ
ไปขายของกันเถอะครับ
อืมอ่าอันนี้ไปขาย
อันนี้เห็น
ไอ้เสียดมมานำ
ไปขายของกัน
ครับไอรินเห็นป๊าป๊ามาไม่ยอมกินนมเลย
ใช่
ตอนป๊าป๊าไม่อยู่ไอรินรีบกินนมพอป๊าป๊ามาไอรินหยุดกินนมเลย
ได้ยินเสียงกระหันเบิงเนาะ
ใช่
ตึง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 
กลับบ้านกันจ้า
อืม น่ากับร้านลงซื้อของอะไรแต่ของกิน ไม่ได้ของกินเล่น น้ำเต้าหู้อันนั้นมาล่าเหรอ ข้าวโพดเหรอ อร่อยไหม เผ็ดไหมน่ะ น้ำเต้าหู้ หมู อ่าแตงอันนี้ไว้กินข้าว อันนี้ของกินเล่นหมดเลย ไปเดี๋ยวแม่หอยข้าวครับ
กินนมอิ่มแล้วป๊าป๊าก็เก็บของเพิ่งเสร็จใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวป๊าป๊าจะได้ไปเก็บเสื้อผ้า <laughs>
เดี๋ยวตัวไปงานมืออนสอครับเก็บของมาใส่รถไปกัน
เดี๋ยวน้องไอรินก็จะได้นอนใช่ไหม
นอนเด้อวันนี้เด้อ ว่าตั้งของไว้ให้งานมืออนนำเก็บของเข้าบ้านนำ
ไอรินก็ไปนอนป๊าป๊าก็แต่งของไว้เข้าบ้าน ไปทำงานป๊าป๊าจะไปทำงานอีกแล้วลูกพรุ่งนี้ป๊าป๊าไปทำงานอีกแล้ว
เดี๋ยวอยู่นำกันเทละมื้อสองมื้อ คันเขายามเวทกลับมาไอรินก็นอนก่อนละ
คันเข้างานยามเว้นที่คันมาฮอดร้านยามคืนกับลูกก็นอนป่าแล้ว
แม่น
เบิ่งไหมปันเฟดก๊อปปี้มาไหม ผู้ใดเห็นก็ว่า ลูกพ่อ ลูกพ่อสิวะลูก
แม่นบ่
ป๊าป๊าทีมผู้ใดเห็นกันเลย
ขั้นเขียว ขั้นเขียว
ขาว
ยามให้แดงเบิด
ทำให้จนก้ำ
อืม
นี่ก็ขาวอยู่ดอก
ย้านหน้าผากเป็นรอยอีกอยู่นี่คือสิบ่เป็นแป้วติเนาะเด็กน้อย
บอบอเป็น เดี๋ยวก็รอออก
อืม
ตาหลบอ๋อแมลงวันแมลงวัน
ไปเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้า
อ่าพอกันคลิปหน้า
อี พี หน้าครับผม
อี พี หน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็
อืม บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
ย สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเลย
สวัสดีจ้าก่อน ฝากติดตามครอบครัวเล็กๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามตัวจิ๋วไว้ด้วยนะคะ จ้าไว้พอกันคลิปหน้า อี พี หน้าจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอา <laughs> อันนี้
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
อันจุ๊บมีอะไร
จุ๊บพี่หน่อย
อืม
มวย อยู่ลำพอคักติดอันตอน
อืม อืม อืม
<laughs>